จากกรณีที่นักแสดงหนุ่มบอย ปกรณ์ถูกมิจฉาชีพหลอกพรีออเดอร์ฟิกเกอร์และโมเดลการ์ตูน สุดท้ายเชิดเงินหนีไปค่ะ รวมเป็นเงินเสียหายหลักล้านนะคะ ก่อนหน้านี้ทางด้านเจ้าตัวเคยออกมาให้สัมภาษณ์กับทางสื่อไว้ บอกว่ากำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อไปดำเนินคดี ล่าสุดคุณบอยออกมาเผยว่าเพิ่งจะเข้าแจ้งความดำเนินคดีคนโกงพรีออเดอร์โมเดล หวังว่าจะเอาผิดให้ถึงที่สุด มูลค่าทั้งหมดที่คู่กรณีโกงผู้เสียหายคนอื่นๆ รวมถึงตัวเอง รวมแล้วเนี่ยกว่า ยี่สิบ ล้านบาทด้วยกัน ส่วนตัวก็โดนไปถึง เจ็ด หลัก คาดว่าคู่กรณีคงมีปัญหาทางการเงินถึงทำการโกงแบบนี้ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา เพราะก่อนหน้านี้ยังรับพรีแบบปกติ ตั้งใจอยากจะให้คนผิดได้รับโทษ ขอให้ออกมารับผิดชอบในสิ่งที่ทำ เชื่อว่าใครๆก็อยากจะได้เงินคืน หากคู่กรณีเร่งคืนเงินผู้เสียหายทั้งหมด โทษหนักจะกลายเป็นเบา ต่อไปนี้ถ้าจะซื้ออะไรก็ต้องเช็คให้ดีๆก่อนค่ะ
คุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ